สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเงินจากในของตัวแอปพลิเคชัน surveyon ในของตัวแอปนี้นะ ถอนเงินเข้า wallet นะครับ เดี๋ยวเรากันถอนกันเลยดีกว่า เข้ามาในของตัวแอปแล้วนะครับ ก็มาตรงที่คะแนนกันเลยนะ เราจะมาทำการถอนนะครับ เราก็กดไปตรงที่ True Money Wallet นะ ถ้าเราทำการถอนเนี่ย เราต้องรอประมาณ สาม วันนะครับ เงินถึงจะเข้านะครับ ผมมีคะแนนนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน คะแนนนะ ก็จะทำการแลกนะครับ กดไปตรงที่ True Money Wallet นะครับ ผมจะแลก True Money Wallet สองใบนะครับ ผมต้องกดบวกนะครับ ตรงนี้ให้เป็นในของตัวเลขสองนะครับ กดบวกปุ๊บเป็นเลขสองนะครับ ผมก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน คะแนนในการแลกเงินนะครับ มันก็จะมีปุ่มเมนูในการแลกเปลี่ยนอยู่ข้างล่างนี้นะ เราก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ ผมทำการถอนวันนี้วันที่ อ่า สิบสอง นะครับ เดือนห้านะฮะ ก็ กดเข้าไปนะครับ อ๋อ พูดผิดไปครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในของวันที่ สิบสอง นี้ อ่า คือวันที่เราจะได้รับเงินโดยประมาณนะ น่าจะได้รับเงินวันในของวันที่ สิบสอง นะครับ เดือนห้านะ วันนี้ผมถอนในของวันที่แปดนะครับ หรือว่าวันที่เก้านั่นแหละนะ ผมถอนเงินวันที่เก้านะครับ ก็กดทำการแลกเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ฉันก็ติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับ ข้างล่างตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการถอนครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่าในของตัวแอปมีการอัปเดตมาใหม่นะ ก็ทำการติ๊กถูกทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการกด ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet ได้เลยนะครับ ใส่เบอร์โทร True Money Wallet ได้เลยนะ ก็ขออนุญาตใส่สักครู่นะครับ พอทุกคนทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดยืนยันได้เลยนะ ใส่เบอร์โทร True Money Wallet เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ประมาณการแลกเปลี่ยนก็คืออันนี้เราน่าจะได้เงินวันที่ สิบสอง เดือนห้านะ อันนี้ผมถอนในของวันที่เก้านะครับ ก็สามารถไปดูในของประวัติการแลก เงินของเราได้เลยนะครับ สีเขียวนะฮะ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในของประวัติการถอนเงินของผมนะ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่เลยนะครับ หนึ่งเดือนนะ อ่ารอเงินเข้านะครับ รอเงินเข้า ถ้าผมถอน อ่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คะแนนนี้น่าจะได้อยู่สัก ประมาณ หกสิบบาทนะ มันไม่มีขึ้นว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับ เออ ตอน ตอนนั้นน่ะมันมีนะ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นว่าใช้คะแนน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แรกเนี่ย แลกได้กี่บาท ตอนนี้มันไม่มีครับผม มันไม่ขึ้นให้ดูนะครับ มันขึ้นแต่ประวัติการถอนนะ ไม่รู้ว่ามันจะแลกได้เท่าไหร่นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนะ ก็ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญแลกได้ สามสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าผมแลกนี้ก็ประมาณ หกสิบ บาทนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงเนาะ การทำแบบสำรวจแบบสอบถามก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงตอนเงินเข้าแล้วกันนะครับ ใครที่อยากทำแบบสำรวจแบบสอบถามก็ทำได้นะครับ ทำง่ายๆครับผม ทำไม่ยากครับ ง่ายๆครับผม สวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก็ได้รับมาแล้ว หกสิบ บาทนะครับ เข้ามาในของวันที่ สิบ พฤษภาคมนะ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาแปดนาฬิกาสองนาที จำนวนเงินก็ หกสิบ บาทนะครับ นี่ครับ surveyon นะฮะ ในของตัวแอปนะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติการถอนกันเลยนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูในของตัวแอปกันก่อนเลย แล้วมาตรงที่ประวัติการถอนนะครับ ประวัตินะฮะ ตรงนี้นะครับ ประวัติการแลกของเรานะครับ นี่เลย อันนี้คืออันที่ผมถอนไปนะฮะ สถานะคือสำเร็จแล้วเห็นไหม สำเร็จแล้วนะครับ ผมถอน ผมใช้เหรียญอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน เหรียญนะฮะ ก็คือ หกสิบ บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญก็คือ สามสิบ บาทนะครับ ถอนหนึ่งครั้งก็คือ สามสิบ นะ ผมก็ทำการถอน สอง รายการ ตรงนี้ก็คือ หกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมถอนในของวันที่ เก้า นะครับ ได้รับมาในของวันที่ สิบ ก็ใช้เวลาประมาณวันเดียวได้รับเงินแล้วในของตัวแอปนี้ก็ยังหาเงินง่ายนะครับ ถอนเงินได้จริงนะครับ สำหรับใครที่มาแล้วยังไม่ได้เช็คอินในของตัวแอปนี้ก็สามารถเช็คอินได้นะครับ กดรับคะแนนตรงหน้าอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เช็คอินครบ สิบ ครั้งอะไรเงี้ย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเช็คอินอ่าตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้รับกล่องของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเนาะ วันนี้เราก็มาทำการอัปเดตในของการถอนเงินตัวแอป surveyon นะครับ ก็ถือว่าถอนได้เงินจริง และยังจ่ายดีอยู่เหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะ และสำหรับใครที่อยากจะเชิญเพื่อนมาทำด้วยกัน ก็สามารถเชิญเพื่อนได้ โดยการกดตรงที่รูปคนตรงนี้นะครับ ข้างบนขวาสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดตรงที่เพื่อนของฉันนะครับ กดเข้าไปครับผม แล้วมันก็จะมีนะฮะลิงก์ในการเชิญเพื่อน แล้วก็รหัสในการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนใครที่ โหลดแอปผ่านในของตัวลิงก์มาแล้วนะครับ ก็ จะได้รับของขวัญหรือว่าได้รับเหรียญนะครับ และใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้เลยนะครับ ตอนที่เราสมัครมันน่าจะมีช่องในการใส่รหัสเชิญอยู่นะครับ รหัสเชิญของผมก็จะเป็น พี สอง สี่ สอง หนึ่ง หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ฝากกดด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ และในวันนี้นะครับ เราก็มาเพียงแค่นี้เลยละกันนะครับ มาอัปเดตในการถอนของตัวแอป surveyon ก็ถือว่าเป็นแอปในการจ่ายเงินจริงนะ ก็ยังได้รับเงินอยู่เหมือนเดิมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย